ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาบึงมะโลก็เลยสิมาถามความฝันของคุณป้าฝันแม่นหรือว่าป้าอ๋อยเฮานี่แหละครับท่านผู้ชมที่เพิ่นเคยให้คลิปพอเที่ยงไปแต่ต้นวีคอยากถามเบิ่งว่า ตัวเลขยังเป็นตัวนั้นหรือบ่แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันใหม่เด้อครับท่านผู้ชมฝันเห็นคู่หมู่คู่แล้วถ้าฝันเห็นคู่นี่แม่นอีหลีเด้อครับท่านผู้ชมตามพอเที่ยงมาขอนี่มาขอคลิปนี่ฝันเห็นคู่ย่ำได้ออกตรงเป๊ะเลย เห็นบ่หมู่คู่มากำนมบ่เห็นหมู่คู่จังซั่นจังซี่นี่โอ้ยออกตรงอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยจะลองมาถามเบิ่งว่าฝันเห็นหมู่คู่เห็นคู่นี่คู่ผู้ใดเป็นหมู่ผู้เก่าบ่หรือผู้ใหม่เพิ่นจะตีเลขให้เป็นตัวใดก็ลองถามฟังเบิ่งกับคุณป้าเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
หลายแห่งกะ
กราบสวัสดีครับป้าอ๋อยกราบสวัสดีครับ
กะจ้ะสวัสดีค่ะกะยานมันออกอะนะ เลขหกสี่
ยังเหลือคือเก่าอยู่ครับผู้เดียวพอเที่ยงดีสู้ไม่เบิ่งไกลๆเนาะที่เพิ่นโตเพิ่นบอกงวด มันงวดของงวดนี่แหละครับแต่ว่าของเป็นของคลิปแรกที่พอเที่ยงมาติดตามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เห็นบ่ เห็นบ่ครับอยู่กกเสาเพิ่นเขียนไว้เลยเพิ่นใหญ่เพิ่นลืมว่ามักแห้งหลายว่าซั่น สามเจ็ดสองเจ็ดนี่มักแห้งหลายว่าซั่น ตัวเก่าเพิ่นบอกเก้าสามเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ปล่อยว่าเพิ่นมักมักเลขสี่นำเพิ่นเลยว่าเอาเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดจังซี่นะครับท่านผู้ชม ถึงงวดก่อนผมเชื่อก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นบอกหยังนั่นล่ะ
เก้าสองเจ็ด
เดี๋ยวถามเบิ่งตัวใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เก้าสองเจ็ด
ว่าจังไหนก็คือป้าอ๋อยอันงวดก่อนเอาของวีก่อนที่มาทายนั่นของตองงวดที่ป้าอ๋อยว่าเก้าสามเจ็ดป้าอ๋อยฝันไว้หยังก่อนเหรอ
นั่นฝันเห็นจา
โอ้ฝันเห็นจ่า
ฝันเห็นพ่อจา ก็
อืม
ก็เลยว่าเออจาก็เจ็ดปอก็ว่า ก็เลย
จ้าก็เจ็ด
จาก็เจ็ดก็เลยมักมักเลขสามเลขสองก็เลยเอาเลขสามมาใส
อื่
มัก
ม
เจ็ดสองเจ็ดสามจังสี่
อืมเจ็ดสองเจ็ดสาม
เออเอามาใส่ กะเลขสามตัวก็มักเอาเอาเลขเก่ามาใส่
แต่ว่า
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามจังสี่นะ
แต่ของปูของปูวัดป่าเฮาก็ได้ลักลักลักร้อยก็เป็นเด็กเก่ากันได้เนาะตุกเนาะ
เก้าสองเจ็ดเหมือน
นี่นี่
เป็นเป็นลักร้อยแม่นบอกของปู
นี่เพิ่นมาเพิ่มตัวนี้นี่
เอออีดีเก้าสามเจ็ดแม่นอีดีเป็นตัวเดียวกันกับของป้าอ๋อยเลยครับท่านผู้ชม
เพิ่นมาเพิ่มตัวนี้ นี่เพิ่นมาเพิ่มตัวนี้เน้น
เอาตัวฝันตัวว่าฝันเห็นคู่นี่ฝันว่าจังไดป้าอ๋อยเว้าเว้าสู่
อ๋อฝันได้
เอฟ ซีเพิ่นฟังเนี่ย
อ๋อฝันได้สองสามคืนแล้ว ฝันนั้นคู่ฝันว่าเพิ่นมีร้านค้าใหญ่ โอ้ขายของบ่ซุมื้อนี่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าขายของ ขายได้แน่บ่ก็ได้อยู่มันหักได้บ่หลายคือร้านค้าน้อยๆเพิ่น เออเพิ่นร้านค้าเพิ่นน่ะมันร้านใหญ่กว่าหมู่เพิ่นว่า อันคู่กับคู่ผู้เก่านั่นล่ะ
โอ้คู่ผู้เก่า
เออ
ป้าอ๋อยน่ะบอกเป็นคนถามว่าขายของได้บ่
เออ
โอ
บัดนี้ก็เห็นทั้งผัวทั้งเมียเพิ่น
้
เห็นทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นหรือว่าเลขมันสิมาตัวเก่าบ่อันคือเคยฝันบ่
มันคือแต่เก่านี่คันป้าอ๋อยฝันเห็นคู่คู่ผู้นี้นี่
มันคู่ผู้นี้มันจะออกสามหา
เป็นสามหาบ่
ตลอดฝันสามเทื่อละได้ปีนี้มันก็ออกทั้งสามเทื่ออยู่เด้คันเจ้าบ่ได้มา
แม่นแม่นอยู่ครับ ตามที่ป้าอ๋อยบอกพอเที่ยงมานี่นี่ออกออกยี่ดีครับท่านผู้ชมออกสามหายี่ดีถ้าฝันเห็นคู่คนนี้
อ่า อืม วันนี้เห็นทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ฝันเห็นทั้งผัวทั้งเมียคือเก่า
เออฝันเห็นทั้งผัวทั้งเมียได้งวดนี้แต่ว่าบ่ได้สังบ่ได้สังสรรค์กันดอกรอบนี้
เปิดห้านบักใหญ่แม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นเปิดห้านบักใหญ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดห้างบางไงเพิ่นว่าในความฝันนั่น ห้างบางไงเพิ่นว่าเออเพิ่นเพิ่นขายของเพิ่นว่า
อืม ครับ
เออ
ป้าอ๋อยก็เลยถามเพิ่นว่าขายดีบ่ติบ่
เห็น จ้ะขายดีบ่ก็ได้ขายอยู่มันหักขาย บ่ได้คักขึ้นร้านน้อยๆเขาดอกเพิ่นว่า
เอาเป็นหยังคือว่าจังซั่นนี่สิบ่ได้คือร้านน้อยๆ
มันมันขายบ่ได้หลายเพิ่นว่าเขาก็เคยซื้อร้านน้อยๆเขาก็เข้าแต่ร้านน้อยๆเพิ่นว่า
โอ
ในในฝันนั่น
้
เออ ก็ได้ขายอยู่เพิ่นว่าเออได้ขายอยู่
อืม
โอ้เพิ่นเปิดห้างขายของตัวนี่ก็เลยว่า
อื
เออเห็นผัวเห็นเมีย
ม
ก็เลยว่าเออฝันเห็นคู่อีกแล้วเนาะมาเลขหาหยังเนาะก็เลยว่า เออกูฝันตัวนี้ว่ะตีสี่นี่ล่ะตื่นขึ้นมาห่วย
อืม
ฝันเห็นคู่อีกแล้วเว้ยมันสิออกอยู่บ่เนาะตัวเก่าคือสิออกดูแท้ก็คิดอยู่เด้
สามห้าห้าสามนี่
เออก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่อยู่เด้ซื้อแล้ว
โอ้แต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
ซื้อไว้อยู่กะแนวฝันกะ แนวฝันเนาะ
ครับ
บัดเทื่อมันออกอีหลีก็บ่ฮู้ละ
เพราะมันเคยออกเนาะเป่าไว้เนาะ
พอมันเคยออก
ฝันสามเทื่อออกสามเทื่อได้ครับท่านผู้ชมเลขคู่
ฝันสามเทื่อออกสามเทื่อ
ก็ออกสามห้านี่แหละครับท่านผู้ชมออกสามห้าห้าสามนี่แหละเป็นเลขของของที่ประจำตัวที่ป้าอ๋อยฝันเห็นคู่คู่เทื่อเลยครับ
ฝัน
ให้ถามในป้าอ๋อย คู่คู่คู่คนนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่
จ้า
อายุเพิ่นทุกมื้อนี่หลายปานใด
โอ้ยบ่ฮู้เด้อบัดนี้เพิ่น
ผู้ในบ้านนี่บ่
ว่าแล้วบ้านซ้ำแม่ง เพิ่นอยู่ซ้ำเพิ่นอยู่ซ้ำแม่ง อัน
เอาก็สิบ่ว่าเป็นหมู่เป็นหมู่เดียวกันกับพ่อบ้านเพาะกับป้าอ๋อยก็สิบ่อายุไล่กันบ่
เจ้า จ้า อันบ่บ่ อายุสิไล่กันล่ะประมาณ
ครับ
ประมาณหกเจ็ดหกแปดนี่ล่ะเด้อสงสัย
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นนี่ก็หกเจ็ดหกแปดเพิ่นไล่เรียกกันนั่นล่ะพวกนี้นั่น
ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณหกเจ็ดหกแปด
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดปีนี่เนาะ
หกแปดหกแปดหกเจ็ดประมาณนั้น
อันนี้ อันนี้พอเที่ยงก็ถามให้ซื่อหรอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าความเป็นจริงนั้นถ้าป้าอ๋อยฝันเห็นคู่
อัน
ผู้นี้คู่ท่านนี้มักจะเป็นเลขสามห้าห้าสามครับเพราะว่าเคยเห็นในเคยได้ยินมาแล้วสามประมาณสามครั้งคือคือป้าอ๋อยวานะครับ ในปีปีที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าออกสามห้าห้าสามอีหลีคืองวด งวดมันออกเก้า เก้าสามห้าบ่คือบ่อยเหรอที่บ่อยฝันว่าเห็นเห็นคู่ผู้นี้เหรอ
มันออกเก้าสามห้า
เนาะ บ่อยก็ว่าฝันเห็นคู่ผู้นี้ก็ว่าว่าส่วนมากมันจะเป็นสามห้าก็เป็นเก้าสามห้าอีหลีครับที่ออก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดร้านขายของนี่เพิ่นเปิดร้านขายของนี่หมายถึงนี่มันมันจะเป็นเจก เลขสามตัวนี่สามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ด คิดมักตัวนี้ล่ะเลขเดี๋ยวนี้
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
เอาเลขแม่ยายเฮียนแม่ยายเฮียนเป็นสองอ่ะนะสองห้าเจ็ด
บัดนี้กะ
แม่ยายนี่เป็นสามห้าเจ็ด
สองหาก็ได้เพราะว่าสองขุมนี่เลขฝันเห็นคู่มันจะเป็นสองหาก็ได้สามหาก็ได้ตามฝันมาตะกาวา
อื
เออ
ม
กะมันกับบ่แน่นอแนวฝันเนาะก็
ครับ
เว้าสู่กันฟังจังสั่นล่ะจักมัน
แต่ว่าก็เป็นความฝันครับป้าอ๋อยเพิ่นฝันก็อยากเอาไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องฟังเนาะครับผมเนาะได้ฮู้ได้เห็นได้ชมกัน
เออ เจ็ดสามหาเจ็ดสองหานี่ล่ะเลขอยู่ในนี่ล่ะนำนำความฝันถ้ามันออกอีหลีได้
อื ม เฮาเฮาบ่มักสามตัวเฮาก็ตัดเอาเนาะ
เออครับ
ถ้ามาสามตัวก็เป็นเจ็ดสามห้าเจ็ดสองห้า
ครับ
ครับผมว่าตัดเอาสองห้าห้าสองสามห้าห้าสาม
สองหาสองสามหาสาม
อืม
มีสำนันล่ะฝันเห็นคู่ผู้นี้มันแปลบ่ได้หลายอย่างแปลได้ซ้ำนี้
อืม
เออตามความฝันนั่น
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปล่อยมีความฝันพอเที่ยงก็อยากเอาไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้หูได้ฟังกันครับผมไผมากก็คอยพิจารณาเองเด้อครับตัวเลขนั้นไม่มีผู้ใดดอกครับหูจักจริงจังดีๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าปล่อยเคยฝันเห็นอาจารย์ท่านนี้คู่ท่านนี้แล้วก็มักจะออกเป็นเลขสามหาอีหลีฝันเห็นสามเทื่อพอเที่ยงก็งงคือกันตะกี้ก็บ่อยากเชื่อได้ครับท่านผู้ชม
อืม
บ่อยากเชื่อได้เพราะว่าคนอีหยังที่ว่าฝันเห็นคู่ก็สิเป็นเลขสามหาก็ปรากฏออกสามเทื่ออีหลีครับท่านผู้ชม ปล่อยฝันเห็นคู่ท่านนี้ย่ำได้ก็ออกสามหาอีหลี เทื่อนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางปล่อยฝันเห็นมาหัวรับกันนี่แหละครับผม
สามหา
มาเยี่ยมยามถามข่าว
สามหาสองหา
พอดีปล่อยว่าฝันเห็นอาจารย์พอเที่ยงก็เลยอยากเอาเฮ็ดคลิปไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง เพื่อออกสามหามาปฏิว่าอ้าว
เวลาจับมันไม่เปื้อนมือ
ปล่อยเพิ่นฝันอยู่เพิ่นบ่บอกสู่ฟังแหน่ปฏิว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปมาก็ค่อยจัด คัดกันให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเฮาจงมั่นใจในตัวเองครับผมอย่าเสียใจคนอื่นเสียใจตัวเอง
หอมไหม
คิดว่าเฮาชอบชื่นชอบตัวนี้ก็ค่อยเอาครับผมสองห้าห้าสอง สามห้าห้าสาม เจ็ดสองห้าเจ็ดสามห้าเนาะครับท่านผู้ชมเอา พอเที่ยงก็ขอบคุญขอบคุณ ปล่อยที่ให้ความฝันดีๆเนาะครับผมเนาะไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงก็จะเขียนใส่สมุดคือเก่าดอกครับให้ท่านผู้ชมได้ไปแคปหน้าจอไว้หรือว่าท่านใด
ค่ะแปลได้ซ้ำนั่นล่ะค่ะ
อยากจดก็จดไว้เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะยังเหลืออีกหลายมื้ออยู่ครับมื้อนี้ก็เป็นเพิ่งวันที่สิบครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขที่ป้าอ๋อยฝันในครั้งนี้ครับผม
อู้ใจใจแดงอย่างดีเลย ใจใจแดง
นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นหรือป้าอ๋อยเนาะที่พอเที่ยงมาเอาคลิปครั้งแรกครับผมของงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่นฝันเห็นหมู่ตำรวจครับผมเพิ่นกตีให้เป็นเก้าสามเจ็ดแต่เพิ่นว่ามักสี่เจ็ดก็เลยเอาเป็นเก้าสี่เจ็ดน้ำแน่สองตัวก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ส่วนหกศูนย์นี่คือบ้านเลขที่ครับผมแต่ว่ามางวดนี่เพิ่นป้าอ๋อยบอกว่าฝันเห็นคู่หมู่คู่ครับผม เพิ่นก็เลยตีให้เป็นสามหาสองหาเนาะสองหาสามหาแต่ว่าเป็นร้านค้าใหญ่ครับร้านค้าใหญ่เพิ่นว่าคล้ายๆเจ๊ก
ยายบ่เห็นหลายมื้อแล้วยายคิดฮอด
มันก็เลยว่าถ้าท่านใดชื่นชอบสามตัวเก่าเจ็ดใส่ครับผมเป็นเจ็ดสามห้า
เยี่ยมเยียนอยู่
เจ็ดสองห้าถ้าบ่มักก็ตัดเลนสองตัวเนาะครับผมเนาะ
เออพอดี
สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามเจ็ดสองสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าจังสีนะครับท่านผู้ชมเนาะไผมากระจัดครับผมคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะพอเที่ยงก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่าปอยก็เคยฝันเขาอีดีครับถ้าฝันเห็นคู่นี่สามงวดซ้อนก็เขาทั้งสามงวดครับสามหาเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็เลยเอาจากไปแบ่งปันในท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมให้พิจารณาเบิ่งดีๆครับผมให้พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะอย่าเผาเสือคนอื่นบอกครับผมให้มั่นใจในตัวเองว่าตัวเลขที่ป้าอ้อยบอกมานี่เป็นตัวเลขที่เจ้าของชื่นชอบหรือบ่ ก็บ่แน่ครับผมเนาะ อาจจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมชื่นชอบอยู่ในอกในใจอยู่แล้วก็เป็นไปได้ครับผมพอเที่ยงก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางประจำของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเป็นเลขท้ายครับผมเนาะเลขรัฐบาลเอาไผมากระจัดคัดให้เบิ่งพวกความสนุกสนานคือพอเที่ยงว่าวล่ะครับผมคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel นาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีเด้อครับขอให้มีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดขอได้ดังสมปรารถนาคิดให้ถึงว่าความสุขครับผมความสุขนี่มันบ่ว่ามีแต่เงินอย่างเดียวครับความสุขอาจจะสุขกายสุขใจอย่างสินะสุขใจก็หมายความว่าในเรื่องในครอบครัวของตัวเองนี่มีแต่เรื่องลมลมเลื่อนมันก็สบายอกสบายใจลูกเต้าบ่ง่ายลูกผัวบ่ง่ายลูกเมียบ่ง่ายสิเนาะครับเนาะเราก็จะไปคิดหลายครับผมก็บ่แน่ครับโชควาสนามันก็มีอยู่นำสู่คนนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะมาตอนใดเฮาก็บ่ฮู้อาจจะเป็นงวดนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับผมเอาให้มันหมานกันสู่ทุกคนครับผมให้โชคดีได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อครับท่านผู้ชมคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ